เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ มาในช่วงนี้นะคะ เราจะมาหาโอกาสพิเศษสำหรับนักลงทุนกันค่ะ หลายๆคนสนใจการลงทุนแบบ Mega Trend นะคะ คือ run trend เกี่ยวกับเรื่องของการเติบโตด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี แต่ว่าตลาดนี้เนี่ยถือว่าโอกาสเข้าถึงได้ค่อนข้างยาก แต่ณปัจจุบันนักลงทุนนะคะ สามารถที่จะเข้าถึงได้แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในตลาดที่เป็นนวัตกรรมของจีน ที่บอกว่าเข้าถึงได้ยาก และเป็นโอกาสการเติบโตที่น่าสนใจนั้นเป็นอย่างไรค่ะ ไปพูดคุยกันนะคะกับดร.รัศรันธนไพศาลกิจ Head of Investment Strategy and Trading Product Specialist บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX บริษัทในกลุ่ม SCBX ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ หลายคนบอกว่าสนใจนะคะการลงทุนในหุ้นนวัตกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดนี้เนี่ยเข้าถึงได้ยากด้วยนะคะ เกริ่นความน่าสนใจกันก่อนเลยสำหรับหุ้นนวัตกรรมจีนค่ะ ดร.มองยังไงบ้างคะ
ใช่ครับต้องบอกว่าจริงๆสหรัฐเองเนี่ยในเรื่องนวัตกรรมเนี่ยนะครับเขาก็เป็นผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของนวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงการออกแบบชิปต่างๆแต่ว่าจีนเองเนี่ยต้องบอกว่าเขาขึ้นมานำแล้วก็ตามมาทันในหลายๆด้านนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการประยุกต์ใช้จริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ่นยนต์นะครับเรื่องของโดรนรถยนต์ไร้คนขับนะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่สำคัญที่ผ่านมาเนี่ยจีนเองเนี่ยเขาก็มีการลดการพึ่งพาเทคโนโลยีของฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็พัฒนาทางเลือกในประเทศเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหรืออาจจะบอกได้ว่าจริงๆแล้วแม้ว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะเด่นเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยแต่จริงๆแล้วจีนเนี่ยเขาก็เด่นในเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับจริงๆต้องเรียนคุณแพรแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านว่าจริงๆจีนเองเนี่ยเขามีตัวของที่ว่าเป็น large language model เนี่ยหรือว่าจริงๆเป็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่คือพูดง่ายๆว่าเป็น AI ประเภทหนึ่งนะครับที่ใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบ deep learning นะครับก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยในปีนี้เนี่ยจีนเนี่ยมีโมเดลนี้กว่า 500 กว่าโมเดลแล้วถ้าเทียบกับในเมื่อปีสัก 2 ปีที่แล้วปี 2023 เนี่ยตอนนั้นมีอยู่ 14 โมเดลก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้เรื่องของการพัฒนาเรื่องของ AI เรื่องของนวัตกรรมต่างๆเนี่ยจีนเองเนี่ยเติบโตขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็ประกอบกับทางภาครัฐของเขาเนี่ยก็มีนโยบายอย่างในแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 15เนี่ยนะครับซึ่งก็จะใช้สำหรับปี 2026 ไปจนถึง 2030 นะครับแผนนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของ 3 เสาหลักนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความมั่นคงแล้วก็คุณภาพชีวิตประชาชนเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องของเทคโนโลยีจริงๆเนี่ยเป็นหนึ่งในเสาหลักสำคัญนะครับจีนเนี่ยมีนโยบายที่ชื่อว่านโยบาย AI Plus นะครับก็คือเขามุ่งเน้นนำเรื่องของ AI เนี่ยไปใช้ในทุกภาคส่วนของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีเงินสนับสนุนขนาดใหญ่นะครับกองทุนภาครัฐเนี่ยมีเป็น 2,000 กว่ากองทุนเลยมูลค่าเป็น 10 ล้านล้านหยวนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ต้องมองว่าจีนเองเนี่ยพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วมากนะครับแล้วก็จีนเองเนี่ยมีข้อได้เปรียบสหรัฐในมิติหนึ่งก็คือในเรื่องของเขาสามารถที่จะผลิตในเรื่องของความต้องการไฟฟ้าเนี่ยมีรับมือเรื่องของความต้องการไฟฟ้าเนี่ยที่เพิ่มขึ้นจาก AI เนี่ยเขาสามารถผลิต โครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าตรงนั้นเนี่ยได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะที่สหรัฐเองเนี่ยไอ้เรื่องของกำลังการผลิตไฟฟ้าตรงนี้เริ่มที่จะจำกัดละเพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยเราก็ประเมินนะครับเรื่องของนวัตกรรมและเรื่องของ AI เองเนี่ยจีนเนี่ยอาจจะกำลังขึ้นมาได้เปรียบสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นในหลายๆมิติครับคุณแพนครับ
ค่ะ ถ้ามองในโอกาสของการลงทุนกันบ้างค่ะ ทางด้านของ InnovestX เนี่ยเปิดโอกาสการลงทุนให้กับนักลงทุนด้วย ด้วยการออก DR ตัวใหม่ใช่ไหมคะ เขามีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ได้ครับจริงๆ DR ตัวใหม่เนี่ยก็จะไปอิงกับตัวของ ETF นะครับที่ชื่อว่า Invesco Great Wall Chinex 50 ETF ซึ่งก็จะไปอิงกับหุ้นชั้นนำ50 ตัวนะครับตามดัชนี Chinex 50 นะครับของตลาดหลักทรัพย์เซินเจิ้นต้องบอกว่าเทียบง่ายๆครับตัวนี้ก็เหมือนเป็น NASDAQ 100 ของจีนนะครับคุณแพนนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเรามองภาพการลงทุนในหุ้นนวัตกรรมการเติบโตในเรื่องของเทคโนโลยีของจีนในอนาคตว่าเราเชื่อว่าใน5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยจีนจะขึ้นมาเทียบเคียงกับสหรัฐได้มากขึ้นในหลายๆมิติเนี่ยการลงทุนใน DR ตัวนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นประตูสู่หุ้นนวัตกรรมจีนเลยนะครับจริงๆที่ผ่านมาทาง InnovestX เองเนี่ยก็มีจัดงานนะครับต้องบอกว่าการออก DR ตัวนี้เป็นข่าวดังไปทั่วจีนเลยนะครับคุณแพนบอกว่ามีการออกทางช่อง CCTV ของจีนด้วยนะครับซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณทางทั้ง Invesco Great Wall ทางตลาดหลักทรัพย์เซินเจิ้นที่ให้ความร่วมมือรวมถึงตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าถึงหุ้นที่เป็นหุ้นจีนชั้นนำเนี่ยได้สะดวกเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในมิติตรงนี้นะก็ถือว่าถ้าท่านใดที่สนใจเนี่ยครับก็อยากจะแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยลองศึกษานะครับตัวย่อของตัว DR ตัวนี้ก็ชื่อว่า CHNXT 5023 นะครับหรืออ่านง่ายๆว่า Chinex 5023 เนี่ยก็คือเลขนะครับของบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆใน DR ตัวไหนที่ลงท้ายด้วย 23 เนี่ยก็เป็นเลขของผู้ออกก็คือบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ครับคุณแพนครับ
ค่ะ หลายคนบอกว่าน่าสนใจสำหรับโอกาสการลงทุนนะคะ แต่ว่าพอเห็นภาพการปรับฐานแรงๆของเทคโนโลยีสหรัฐ ก็เลยพานกลับมาคิดว่า เอ๊ะ แล้วณปัจจุบันเนี่ยหุ้นเทคโนโลยีแพงไปหรือยังสำหรับโอกาสการเติบโตของเทคโนโลยีของจีน หรือว่านวัตกรรมของจีน ถือว่าแพงไปแล้วหรือยังคะ มูลค่าณปัจจุบันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ผมประเมินอย่างนี้นะครับแม้ว่าปีนี้เนี่ยหุ้นจีนเนี่ยอย่างตัวของ
ค่ะ
Chinex 50 เนี่ยปีนี้ขึ้นมาเยอะมากนะครับ 40-50% แต่ว่าถ้ามองจากช่วงที่ผ่านมาเขามีการปรับลงมาพอสมควรทีนี้เนี่ยถามว่าแพงไปหรือยังเราต้องกลับไปดูในเชิงของตัว valuation นะครับซึ่งตัวหลักที่เราดูกันแน่นอนก็คือตัวของ PE ที่เป็น forward looking นะครับมองไปภาพข้างหน้าต้องบอกว่าจริงๆอย่างในตัว หุ้นที่อยู่ในดัชนี Chinex 50 เนี่ยนะครับ PE ตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณสัก 26 เท่านะครับซึ่งถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตของเขานี่อยู่ประมาณ 30 เท่าเพราะฉะนั้นจริงๆจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ถูกกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆสำหรับตัว DR CHNXT 5023 ตรงนี้ก็ยังมีความน่าสนใจยังไม่ได้ถือว่าแพงเกินไปทีนี้ถ้าเราไปดูในหุ้นนะครับยกตัวอย่างหุ้นที่เป็นส่วนประกอบจริงๆตอนนั้นทาง InnovestX ก็มีการเชิญ 4 บริษัทนี้มาพูดให้กับลูกค้าฟังด้วยนะครับอย่าง CATL เนี่ยถ้าเรามองในเชิงของ valuation เนี่ย CATL ก็เป็นบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่นะครับรถ EV รวมถึง Energy Storage เนี่ยชั้นนำของโลกเนี่ย CATL เนี่ย PE อยู่ที่ 19 เท่านะครับค่าเฉลี่ย 5 ปีเนี่ย 55 เท่า นะครับหรือบริษัทอย่างเลนส์เทคโนโลยีเนี่ยที่ทำตัวของตัวเลนส์ให้กับมือถืออย่าง Apple iPhone เนี่ยนะครับ PE อยู่ประมาณสัก 20 เท่านะครับค่าเฉลี่ย 5 ปีก็อยู่ 30 หรือสักตัวอย่างหนึ่งบริษัทอย่าง Pharmalon เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทผลิตยาของจีนนะครับบริษัทนี้เนี่ยผลิตยาให้กับรับวิจัยยาให้กับบริษัทอย่าง Merck อย่างไฟเซอร์ในอเมริกาด้วยนะครับ PE ตอนนี้ก็อยู่ 23 เท่านะครับค่าเฉลี่ยในอดีตเนี่ยก็อยู่ประมาณ 50 เท่าเพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่าในภาพรวมเนี่ยหุ้นที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นส่วนประกอบของในดัชนี CHNX 50 นะครับซึ่งสามารถลงทุนได้ผ่านตัว DR ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าในภาพรวมมูลค่าเนี่ยยังไม่ได้ถือว่าแพงเกินไปครับคุณแพนครับ
ค่ะ หลายคนเห็นโอกาสการเติบโตนะคะ เห็นรายชื่อหุ้นที่เติบโตได้ค่อนข้างจะดีในช่วงเวลานี้สนใจอยากลงทุนค่ะ ดร.คะ มันเหมาะสำหรับนักลงทุนประเภทไหนและสามารถลงทุนได้ยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆ DR เนี่ยจริงๆถ้าลงทุนง่ายๆนะครับก็สามารถเปิดบัญชีกับบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะครับแล้วก็ลงทุนผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับหรือจริงๆแล้วไม่ว่าท่านใดนักลงทุนท่านใดเนี่ยมีบัญชีลงทุนเกี่ยวกับโบรกเกอร์ใดก็ตามเนี่ยก็สามารถซื้อตัวของ CHNXT5023 DR ตัวนี้ผ่านแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆหลักทรัพย์ตัวนี้หรือว่า DR เนี่ยเป็นหลักทรัพย์ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นตัวหนึ่งก็สามารถลงทุนซื้อขายได้เนี่ยเสมือนหุ้นตัวหนึ่งเลยครับคุณแพนครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถที่จะเคาะเข้าไปดูในกระดานได้แล้วนะคะ CHNXT5023 บวกเพิ่มขึ้นมาล่าสุดนะคะ 4.65% สำหรับเช้าวันนี้นะคะ ที่เป็นราคาล่าสุดณปัจจุบันนะคะ นักลงทุนก็สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมกันได้เลย ถ้าหากว่าใครเนี่ยสนใจตัวอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถปรึกษากับ InnovestX ได้นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ดร.สำหรับข้อมูลอันเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนค่ะ
ด้วยความยินดีครับคุณแพนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ และเป็นตลาดที่ปัจจุบันเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นนักลงทุนรายบุคคลเข้าถึงได้ยาก ทางด้านของ InnovestX ก็เลยรวบรวมนะคะ เป็นตัว Chinex นะคะ 5023 ให้มาเลือกลงทุนกันได้นะคะ แล้วก็เป็นโอกาสการลงทุนในหุ้นนวัตกรรมที่เติบโตเป็นลักษณะของ Mega Trend ด้วยค่ะ